สวัสดีค่ะ พบกับแนนพบกับชุดแต่งจัดเต็มอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับพี่ใหญ่อีกแล้วนะคะ คันนี้จะเป็นสีเทาแลมโบเลยค่ะ ราคาเจ้าตัวน้องอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนสี่พันบาทนะคะ เพิ่มสีคันนี้ไป หนึ่งหมื่น บาทค่ะ รวมทั้งหมด หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ มาชมกันว่าลูกค้าคันนี้นะคะ request มาเลยว่าอยากได้แบบไหนนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ค่ะ อย่างแรกเลยจะเป็นกันชนเหล็กเลยนะคะของ Hamer ค่ะ ตัวนี้จะเป็นของ อ่ารุ่นนะคะ King Series เลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นแผ่นกันกระแทกนะคะ ใต้ท้องรถนะคะ มีแค่แผ่นเดียวนะคะของ Hamer ค่ะ ลูกค้าใส่ในช่วงของข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ ไม่เอาไปถึง สาม ชิ้นนะคะ เอาแค่แผ่นหน้าแผ่นเดียวเลยค่ะ ตามมาด้วยสกู๊ปค่ะ สกู๊ปเราจะเป็นสกู๊ปสีดำนะคะ ตัดด้วยสีแดงค่ะ แล้วก็ลูกมาร์คสีแดงนะคะ มาร์คอันนี้จะเป็นเหมือนม้าพยศเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบนี้ request มาเลยค่ะ ว่าอยากเป็นตัวนี้เท่านั้นนะคะ ตามมาด้วยด้านข้างค่ะ จะเป็นแม็กนะคะของ Oasis นะคะ สามารถเลือกลายได้นะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นลายแบบไหนยังไงดำเงาดำได้อยู่ที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะอ่าแล้วตามมาด้วยยางนะคะ ยางตัวนี้จะเป็นยางแอมค่ะ ขนาดยางจะอยู่ที่ สามสิบห้าทับสิบสองจุดห้า นะคะ ขอบ ยี่สิบ เลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้ในคันนี้นะคะ คันนี้ลูกค้ายก สาม นิ้วค่ะ มาพร้อมปีกนกนะคะ ปีกนกสั้นนะคะ แล้วก็ลูกหมากกันโคลงด้วยค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยในส่วน ด้านข้างอีกนะคะ ตรงนี้จะเป็น roll bar ค่ะ roll bar จะเป็นของ Hamer นะคะ รุ่น Warrior ค่ะ แล้วก็ยังมีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ค่ะ คันนี้สามารถใส่ไฟสปอตไลท์ได้ด้วยนะคะ ไฟสปอตไลท์ของเรา ลูกค้าอยากได้เป็นทั้งหมด สี่ ตัวเลยนะคะ เราก็จัดให้เลยค่ะ สว่างนะคะ แต่อันนี้ยังไม่ได้เปิดไฟให้ดูนะคะ ชมรีวิวรอบคันก่อนค่ะ อ่ามาในส่วนของข้างหลังค่ะ ข้างหลังของเราตัวนี้จะเป็น กันชนท้ายของ Hamer เหมือนกันนะคะ รุ่น อ่า เพิ่งเป็นรุ่น Nova Series ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วย ปากนกแก้วนะคะ แล้วก็ห่วงแดงค่ะ สามารถลากจูงถึง สองคันเลยนะคะ อ่าและในส่วนของกระบะก็จะเป็นชุดครอบค่ะดำขอบแดงนะคะ ลูกค้าสามารถชมรอบคันคันนี้ได้เลยนะคะ เป็นไงบ้างคะกับชุดแต่งรอบคันที่แนนพาชมเจ้าพี่ใหญ่ Raptor คันนี้นะคะ คันนี้จะเป็น สองจุดศูนย์ นะคะค่ะถ้าลูกค้าคนไหนอยากได้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ คันนี้เราให้เลย หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เข้ามาพบกับแนนได้ที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขากะลาพึกษ์นะคะ หรือโทรตามเบอร์นี้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย